สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผม Winya คนเก่าคนเดิม คนหน้าเก่าหน้าเดิม คนเก่าคนแก่ <laughs> นะครับ สวัสดีครับ Winya พาเที่ยว ได้รับคอมเมนต์จาก FC ว่า พี่ Winya ถนนเลี่ยงเมืองในทางด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่น ก็มีการขยายถนนนะพี่ พี่พาไปชมแต่ถนนเลี่ยงเมืองนะ ด้านทิศตะวันออกของขอนแก่น อ้าว Winya เลยจัดให้นะครับ FC เด้อ ตอนนี้ Winya เริ่มคลิปอยู่ตรงปั๊มพีทีนะครับ ด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่น ก็คือถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์ หมายเลขถนน 230 นั่นเองนะครับ ถ้าหมายเลข 2 ก็ตรงไปโน่นแหละ โคราช ถ้าออก 230 ไปชุมแพไปอุดรได้เลย ขวามือนะครับ เราจะออกซ้ายมือเด้อ เพื่อจะไปติดตามดูถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนะครับเด้อ ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องนะครับ ออกจากตัวเมืองขอนแก่นออกมานะครับ พา FC ไปดูถนนเลี่ยงเมืองทางทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นเด้อนะครับ FC ก็บอกหลายท่านอยู่ว่าไปชมแต่ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตกหลาย ให้ไปเบิ่งทางทิศตะวันออกได้แน่นำแน่ ครับผมจัดให้เลยครับ นะครับ ไปดูนะครับ เลี้ยวซ้ายออกไปนี้แหละ ถนนหมายเลข 230 AH 16 นั่นแหละ เชียงยืน กาฬสินธุ์นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละ ไปดูนะครับ ตรงไฟแดงเมื่อกี้นี่นะครับ แยกไปทางท่าพระได้ ตรงไปก็ได้นะครับ แยกมานี่ไปกาฬสินธุ์ได้นั่นแหละนะครับเนาะ ไฟแดง ตรงเขาเรียกเมืองเก่านั่นนะครับ เมืองเก่าขอนแก่นนั่นแหละนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ออกมาเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะไปไกลแค่ไหน ช่วงไหน ระยะไหน ที่ขยายถนนเป็นสามเลนนั่นเองนะครับ FC บอกอยู่ช่วงไหน จากช่วงไหนไปช่วงไหนนะครับ ไปดูกันเด้อ เอ้า ถนนขยายยังไงสวยป่านนี้ ใหม่เอี่ยมขนาดนี้พี่น้อง โอ้ ดูดิ ถนนสวยตีเส้นใหม่เอี่ยมเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ นั่น วงแหวนรอบนอก โครงการหกเลน ผ่านไปเมื่อกี้พี่น้อง โอ้ ลืมดูเนาะ ตรงหน้าบิ๊กซีบ่ ตรงบิ๊กซีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เสียงหลานกำลังเล่นกันคึกฤกคึกโครม <laughs> ในภาษาเด็กๆนะครับเนาะ ถ้าเสียงหลานออกดังออกไปก็ขออภัยเด้อนะครับ ขออภัย เราดู เราฟัง อิหยังก็ หลานเว้านำครับ หลานคุยด้วย นี่เริ่มนี่แล้วนี่หว่า นี่ นี่เริ่มแล้วเพื่อน นี่ นี่เป็นสามเลนแล้วนี่นะครับ เป็นสามเลนแล้วนี่ ตรงหน้าบิ๊กซีนี่แหละครับ น่าจะเป็นช่วงหน้าบิ๊กซีนี่แหละ อะไรเนี่ย เขาขายสวรรค์ บันไดสวรรค์นี่หว่า นี่หน้าบิ๊กซีนะครับเด้อ เอ้า บิ๊กซีขอนแก่นทำไมมันมีหลายที่จัง ตรงนอกเมืองตรงนี้ก็มี ตรงในเมืองข้างในนู้นก็มีนะครับ เนี่ย เป็นสามเลนแล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่ไง สามเลนแล้วนี่ โอ้ นี่เลยครับ ตรงนี้เลยนี่ แมคโคร โอ้โห แมคโครชะโงกหัวเบ้อเร่ออยู่นี่ไง ตรงนี้แหละ นี่แหละ ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่เลยครับเพื่อนๆ โอ้ย เขาขยายสะพานนี่นะเพื่อนๆ คลองชลประทาน นี่คลองชลประทานนะครับ คือเขาน่าจะทำช่วงสะพานก่อนนะครับนะเพื่อนๆนะ เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย ช่วงสะพานก่อน ฝั่งโน้นก็ทำเหมือนกันนี่ นี่เป็นสามเลนแล้วเพื่อนนี่ เป็นสามเลนแล้วนี่ นี่นะครับ โอ้ แต่ยังไม่ตีเส้นจราจรหรือยังไง น่าจะ ถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ น่าจะตีเส้นจราจรนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตีเส้นจราจรเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ทำแล้วจริงๆ โอ้ ขอบคุณ FC ครับผม ที่แนะนำ นี่ ช่วงน่าจะทำช่วงกลับรถก่อนนะ ผมว่านะ ช่วงไหนกลับรถตรงยูเทิร์นรถนั่นแหละนะ เนี่ย ก็ทำมาแล้วนี่เพื่อนเนี่ย แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบดี โอ้ นี่สะพาน เขาน่าจะขยายสะพานก่อนเพื่อนนะครับนะ ช่วงขยายสะพานนี่จะมาขยายสะพานไว้ก่อน พอทำสะพานเสร็จแล้วก็คงจะมาทำถนนต่อเนาะ น่าจะเป็นลักษณะงั้นเพื่อนๆนะครับ อ่ะ นี่ช่วงนี้มันยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีมาเลยนี่นะครับ ช่วงนี้ยังปกติอยู่นะ แต่ถนนมันก็ใหม่อ่ะเพื่อน ถนนใหม่เอี่ยมเลยนะ ฟิบเลยเนี่ย รถ Winya เปลี่ยนยางมาใหม่ๆด้วย นิ่งเลยเนี่ยนะครับ โอ้โห เบนซ์อายเลยเนี่ย รถ โอ้โห นี่นะครับ สวยยอดเลย นี่ถนนก็สวยงามมาเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงถ้าขยายถนนออกเป็นสามเลนเนี่ย ถนนต้นไม้เนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยต้องรื้อหมดนะ ผมว่านี่เนาะ น่าเสียดาย น่าจะอนุรักษ์ไว้ก่อน เขาว่าโครงการขยายถนนหกเลนน่ะ ผมเห็นโครงการเขาติดเบ้อเร่ออยู่ตรงโน้นน่ะ น่าจะทำนะครับ เขาไม่ได้สนใจหรอกต้นไม้เนี่ย เขาโครงการเขามีก็ต้องทำเนาะ ก็เหมือน Winya ได้ยินผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศว่าขนาดเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีการขยายถนนนะ จะเริ่มทำแล้วฮะ เดือนนี้แหละ เริ่มลงมือทำเนาะ ครับผม ต้องดูนะครับ เนี่ยถนนดีจริงเพื่อนเนี่ย ปิ๊บเลย ไม่สะดุดเลยเพื่อน นั่งชิวเลย สวยงามสวยงามเพื่อนนะครับ แต่ว่าน่าจะตรงหน้าบิ๊กซีนั่นแหละ ตรงไฟแดงออกมานั่นแหละครับ มีซ่อมมีทำอยู่เนาะ แต่ว่าเห็นป้ายติดเบ้อเร่อเลย โครงการนะครับ โครงการนั้นมีแน่นอนนะครับ ว่าโครงการถนนหกเลนน่ะ มีแน่ๆ นะครับนะ แต่ช่วงนี้ไม่เห็นมีเลยครับ ยังไม่เห็นมีมา ยังไม่เห็นงานขยายเลยนะ ไปดู อันนี้นะครับ ถนนเลี่ยงเมือง เมืองขอนแก่นด้านทิศใต้นะครับ ทิศใต้ตัวเมืองขอนแก่นนี่นะครับนะ ทางทิศใต้ของเมืองขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ โอ้ คนพลเมืองดีนะ ขยะอยู่กลางถนน เขามาทำความสะอาดให้นะครับ ดีมากเลย รถถังคืออะไร เนี่ยนะครับ รถจอดอะไรข้างทางเยอะแยะ มาชมวิวชมดาวเลยแถวนี้นะครับ อ่ะ โอเค สวยดี บ้านหนองไฮ เนี่ยถนนสวยนะครับ ถือว่ายังไม่ขยายนะครับ ยังไม่ขยายเนาะ แต่มีช่วงขยายอยู่นะครับ อ่ะ ติดตามดูยาวๆนะเพื่อนนะ จะไม่ตัดคลิปให้ FC เห็นเลยนะ คือถนนเส้นเนี้ย Winya บอกตรงๆว่าหันมุ่งหน้าไปด้านทิศตะวันออกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้จะอยู่ด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนะครับ ทางทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนะครับ ด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนะครับ ขอบอกนิดหนึ่ง เฮ้ย ถนนสวยงามมากเลยเพื่อนๆ เลย ถนนเขาสวยงามมากอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อน ถนนสวยงามเลยแหละ แต่ว่าโครงการเขามีแน่นอน ถนนหกเลน โครงการถนนหก เขาเขียนว่าโครงการวงแหวนรอบนอกของเมืองขอนแก่น ขอนแก่นเนี่ย จะมีการขยายถนนเป็นหกเลนน่ะนะ วงแหวนรอบนอกคือตรงนี้นะครับ วงแหวนรอบนอกของเราเนี่ย นอกเมืองขอนแก่นน่ะ คืออาจจะรองรับรถอย่างที่ Winya บอกนะ ขยายเพื่อรองรับรถที่มันเจริญเติบโตออกทุกวัน รถมากอยู่ทุกวันนะเนาะ ครับผม เนี่ยถนนเขาสวยงามมากเลยนะเพื่อนๆ ดีมากเลย เนี่ย ฟึบเลยนะครับพี่น้อง นะโอ้โหมันใช้ความเร็วอุตลุดเลย นะครับ เพราะทางมันดีเนาะเขาเลยอัดเต็มที่ ถนนก็ยังมีชำรุดนะ Winya เห็นนี่ก็มีทางชำรุดอยู่นะครับ แต่ถนนเส้นนี้หมายถึงถนนเลี่ยงเมืองนะฮะ มาไปได้ทุกที่แหละรอบเมืองขอนแก่นออกไป อุดรหนองคายได้หมดแหละถนนเส้นนี้นะครับ มันเป็นถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนั่นเองนะครับ ไม่ใช่อะไรหมายถึงว่าเลี่ยงเมือง คนที่จะเดินทางไปกาฬสินธุ์ออกเส้นนี้ก็ได้ที่เดินทางมาจากโคราชออกมาเส้นนี้ก็ได้ หรือจะออกไปทาง ห้วยพระคลุมห้วยพระคลือออกไปทางนี้ ออกไปทางสารคามนี่ก็ได้นะครับ โกสุมพิสัยออกได้เลยนะเส้นนี้ นะครับ ออกได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย230นะครับ หมายเลขถนนนะถนนเลี่ยงเมืองนะครับเลี่ยงเมือง นะครับ เอ๊ะตรงนี้ทำไมมันตรงทว่าถนน ตรงอย่างกับไม้บรรทัดเนี่ยนะ ดิ้วเลยเพื่อนเอานี่มาตัดคลิปให้ดูกันง่ายๆนะครับให้ดูกันชัดๆนี่เนี่ย มันตรงขนาดนี้เพื่อนๆเนี่ยดูเลย ดูได้เลยเนี่ยไม่มีคดเคี้ยวอะไรเลยเนี่ย เนี่ยฮะตรงดิ้วเลยนะครับ ด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่นนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นนะครับ เมืองขอนแก่นนะครับ เนี่ยถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่น ห้วยอะไรที่เราเห็นเนี่ยลำแม่น้ำอะไรลำพระคลือเนี่ยเห็นไหมห้วยพระคลือเนี่ยแหละ นี่แหละห้วยพระคลือนะครับ ที่ Winya เคยติดตามคลิป ติดตามน้ำนะครับถ้าค่า FC หลายๆท่านติดตามคลิป Winya ก็จะรู้นะครับว่าห้วยพระคลือไปลงตรงไหนนะครับไปเชื่อมกับลำน้ำพองตรงไหนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ วกมาแล้วนะครับถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นด้านทิศเหนือแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านทิศเหนือของเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นด้านทิศเหนือนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โหร้านกาแฟนี่มันดูขลังๆจังวะ บักแมนสแมนอะไรมากมายเลยนะครับ เห็นไหมถนนสวยๆเมืองรอบเมืองขอนแก่นนะครับ เมืองขอนแก่นจะดูด้านซ้ายมือของ Winya นะครับ ตอนนี้นะครับ Winya หันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ พอเราอยู่ทางทิศเหนือของเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ ถ้าจะเข้าเมืองขอนแก่น นะครับ หมายเลข 12นั่นเองเห็นไหม ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเมืองขอนแก่นนะกาฬสินธุ์ตรงไปก่อนนะครับ เนี่ยถ้าเกิดจะเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ ให้ออกซ้ายมือตรงนี้นะครับ เราต้องขึ้นสะพานข้าม ข้ามขึ้นสะพานนะครับ เพื่อข้ามถนนที่ออกมาจากเมืองขอนแก่น คือหมายเลขถนนนั้นคือหมายเลข 12 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆ นี่ขอนแก่นอยู่ด้านนี้นะครับ เพื่อนๆ ขอนแก่นอยู่ด้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ขอนแก่นอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ที่ออกมานี่เองนะครับ กาฬสินธุ์ไปทางนี้ กาฬสินธุ์ถ้าจะไปกาฬสินธุ์ต้องวกลงนะครับ หักซ้ายลงเพื่อไปเชื่อมถนนหมายเลข 12 นะครับ นะครับ อุดรธานีตรงไป นี่เห็นไหมครับ คือถนนเลียบเมืองเมืองขอนแก่น ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นลักษณะแบบนี้นะครับ ถนนสวยงาม แต่ว่ามันมีบางช่วงที่ทำก็คือออกจากไฟแดงตรงเมืองเก่านั่นเองนะครับ ตรงวัดหนองแวงออกมา คือออกจากวัดหนองแวงไปเจอไฟแดง ก็เลี้ยวซ้ายออกมาที่บิ๊กซีนั่นแหละ มีอยู่จุดนั้นแหละนะครับ ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ Winya ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ ถนนเลียบเมืองเมืองขอนแก่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ช่วงนี้ก็มีการตีเส้นจราจรใหม่ๆ อยู่เลย ก็แสดงว่าบริเวณนี้เริ่มลาดยางไปใหม่ๆ เนาะ คือถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองขอนแก่นนะครับ ด้านทางทิศเหนือของเมืองขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ผมมุ่งหน้าไปนู่นแหละ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ นะครับ จะมุ่งหน้าไปอุดรได้ ไปขอนแก่นได้ หรือเลี้ยวเข้าเมืองขอนแก่น ทะลุไปโคราชได้อีกนะครับ เนี่ยถนนเส้นนี้ โอ้ ถนนเขาดีจริงๆ ครับ เสาไฟเขาเนี่ย โอ้โห อะไรขนาดนั้นนะครับ นู่นเลย สุดยอด สองเปือย บ้านสงเปือยอะไรนี่นะครับ แถวบ้านสงเปือยอะไรนี่นะครับ พี่น้อง โอ้ ถนนก็สวยเลยครับตรงเนี้ย แม่นอีสานบ้านข่อยก็งามหลายแท้นอนะครับ ช่วงนี้มองตรงไหนมันก็สวยงาม เขียวสุ่มชุ่มชื้นนะ สดชื่นมองไปนะครับ สดชื่นงามตาเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาของประชาชนเต็มหมดเลยแหละนะครับเนาะ เนี่ยเสียงแบ็คกราวด์กันเกรียวกราวเลยครับตัวเนี้ย รบกันบ้าง คุยกันบ้าง ด่ากันบ้างนะครับ อ้าว ไม่ว่ากันนะครับ โน่น คุยกันเฮฮาปาร์ตี้เลย แบ็คกราวด์หลานๆ นะครับ ไม่ว่ากัน พี่น้องไม่ว่ากันนะครับ เอาหลานมาด้วย ต่างก็มาเที่ยวนะ พาหลานมาเที่ยว มาชมเครื่องบินนะ อะไรไปเรื่อยไป มาชมบรรยากาศ พาลูกหลานออกมาหาประสบการณ์บ้างเนาะ จะได้รู้โน่นตรงนี้บ้างนะครับ เด็กๆ ก็ขอฝากถึง FC ที่ติดตามคลิป Winya อยู่ก็ ถ้ามีโอกาสก็พาลูกพาหลานไปเที่ยว ชมสนามบินบ้าง สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นตัวนี้โอ้โหเปิดเครื่องบินลงวันหนึ่งหลายเที่ยวบินนะครับ คึกคักม่วนซื่นโนแซวกันเลยล่ะนะครับ อยากให้ FC พาลูกหลานไปเที่ยว ไม่ไปสนามบินก็ไปเขื่อนอุบลรัตน์ Winya บ้านย้อนบ้าน Winya ก็ได้นะครับ ชมบรรยากาศเล่นน้ำเขื่อนชมน้ำเขื่อนนะครับ ไหว้พระไหว้เจ้า ขอพรนะครับ พาลูกหลานไปเที่ยวนะครับ เลยนะครับ ก็ขับมาก็จะมาเจอไฟแดง ถ้าไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นแถวค่ายทหารนั่นเองนะครับค่ายทหารนะครับ ไปทางนั้นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขวามือก็จะออกไปทางโน่นแหละอำเภอกระนวนได้นะครับอำเภอกระนวนได้ไปดูซิว่ามีป้ายบอกอะไรบ้างเนาะไปชมดูสิครับอ้าวเขื่อนอุบลรัตน์ตรงไปสวนสัตว์เขาสวนกวางตรงไปนั่นเองนะครับบอกแล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆขอนแก่นนั้นเลี้ยวซ้ายมือเห็นไหมลูกศรซ้ายมือเข้าไปแล้วเห็นไหมถ้าชุมแพตรงไปอุดรธานีตรงไปกระนวนเลี้ยวขวาเห็นไหมนั่นนี่เห็นไหมครับนะ ง่ายๆอย่างนี้แหละเพื่อนนะ ผมเชื่อว่า FC หลายๆท่านคงไม่เคยมา FC หลายๆท่านก็เที่ยวอยู่ประจำนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลขอนแก่นให้เลี้ยวเข้าไปตรงนี้เด้อนะครับ นี่แหละเข้าไปตรงขวามือนี้อำเภอกระนวนออกไปนู้นเลยนะครับ นั่นแหละ Winya พาเที่ยวสักอย่างพาลุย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 ชมทุกที่ทุกหม่องทุกบอนทุกงามหม่องไหนมันเบิงนะครับนะแต่ถนนเลี่ยงเมืองด้านนี้ทำไมเทคอนกรีตเลี่ยมอย่างนี้เนี่ย สวยงามเลย โครงการอะไรเนาะขึ้นฝั่งโน้นนะเพื่อนๆนะครับ Winya พาเที่ยวคำว่าพาเที่ยวเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วเนาะจะพาเที่ยวชมอะไรเที่ยวชมถนน เที่ยวชมสวนอาหาร ชมวิวต่างๆชมถนนต่างๆ ชมทุกที่น่ะ Winya พาเที่ยวนี่เที่ยวดูทุกอย่างเที่ยวทุกอย่างมันควบคุมอยู่แล้วเนาะคำว่า Winya พาเที่ยวเนี่ยไปไหนก็คือพาเที่ยวอยู่ดีออกไปเนี่ยนะครับเนาะนะครับวันนี้ Winya ก็วกรถหันรถหน้ารถไปทางทิศใต้แล้วตอนนี้นะครับ คือถนนเลี่ยงเมืองในด้านทิศตะวันออกแล้วแต่ทางทิศเหนือนั่นนะมันหักกลับลงทิศใต้นะครับผมโอ้โหดำนากันฮือเลยโอ้ ถนนเส้นนี้สวยงามอีกแล้วเพื่อน สวยปริบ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  โอ้ย ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับเฮ้ย มันไม่ธรรมดานะครับ Winya ไม่ได้มานาน ถนนตรงนี้ทำใหม่แล้วนี่ ลาดยางตีถนนคอนกรีตใหม่ เอ้ย ตีเส้นจราจรใหม่เอี่ยมเลี่ยมเลย ครับผมนะครับ นี่แหละครับ ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ พามาชมถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น ด้านทิศตะวันตกของเมืองขอน ด้านทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่น เชื่อมมาถึงทางทิศเหนือของเมืองขอนแก่นนะครับ ผ่านอะไรบ้างยังไงบ้าง โอ้ สาธุ สาธุ สาธุก่อนเร็ว สาธุก่อน พุทธมณฑลอีสานนู่น นู่น สาธุ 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 พุทธมณฑลอีสาน เอา ตำรวจ ตำรวจอีกแล้ว ตำรวจอีกแล้ว เอาแค่นี้ก่อนเด้อ ตำรวจเรียกแล้ว สวัสดีครับ